สวัสดีค่ะ ข้อยขอจักสิบสองไลค์แหน่เด้อ หมู่เจ้าทั้งหลายทั้ง เอฟ ซี และบ่ เอฟ ซี อันนี้ข้อยก็อัดในรถอีกคือเก่าน่ะข้อยมานั่งท่าลูกแล้วก็หมู่เจ้า หมู่เจ้าไปเบิ่งคลิปนั้นข้อยเด้อมันเป็นไวรัล <laughs> ปกติคนอื่นแต่คลิปคนอื่นเนี่ย หลักพันนี่เขาก็สิธรรมดาหลักพันหลักหมื่นแต่ของข้อยเนี่ยมันบ่ค่อยมีข้อยจะมีคลิปที่ว่าพันอัพอยู่ยี่สิบห้าคลิปที่เป็นวิดีโอยาวเด้อือบ่ได้รวมซุมช็อต แล้วก็คลิปหลักแสนข้อยจะมีอยู่คลิปเดียว หนึ่งจุดหนึ่ง แสนวิธีท็อปแล้วก็มา สองจุดสี่ เนาะก็ก็สิมาหลักพันที่ที่ที่ต่ำหมื่นมันเถาะแล้วมันมีคลิปประมาณถ้าใต้คลิปนี้ข้อยลงประมาณ คลิปที่สี่คลิปที่ห้าเจ้าไล่ลงไป อืมเจ้าไปเบิ่งเด้อว่ามันชื่อคลิปว่า จากเมียพ่อ ฉันกลายเป็นเมียลูกประมาณนี้ล่ะ นั่นล่ะไปเบิ่งว่าเป็นหยังคนคือเขาไปเบิ่งหลายแท้หมู่เจ้าไปเบิ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่น่าสนใจเด้อผู้ใดทันได้ไปเบิ่งเด้อ จากเป็นเมียพ่อนี่ฉันกลายเป็นเมียลูกนี่อืมหมู่เจ้าไปเบิ่งเด้ออ่าไปไปเบิ่ง ให้ข้อยแหน่ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ อันนี้ก็ เพิ่นได้ผัว เป็นคนประเทศเนเธอร์แลนด์ เพิ่นอยู่หั้นเป็นสิบปีแล้วล่ะผัวเพิ่นเพิ่นได้ผัวตอนนี้ก็คือผู้ชาย เพิ่นอายุเจ็ดสิบสี่เดะ โตผู้หญิงนี่ น้องเจ้าของเรื่องนี่ เลาเพิ่งอายุ สามสิบเลาอายุบ่หลายแต่ว่าเพิ่นได้ลูกนำกันผู้หนึ่งลูกเพิ่นนี่สี่คนพ่อใหญ่ฝรั่งนี่ พ่อใหญ่โลดแล้วเนาะ <laughs> เลาคือเลาบ่เคยมีลูกมีเมียเลาโสดบัดนี้ น้องนี่บ่ได้เฮ็ดงานหยังเดะ ก็คือเลี้ยงลูกอยู่บ้านเพราะว่าเพิ่นมีอ่า เพิ่นเพิ่นเพิ่นเป็นเจ้าของคันบ้านเราเจ้าของไร่เจ้าของสวนนี่แหม แล้วเพิ่นเลาก็มีหมู่ส่ำกัน หมู่เลาก็อายุเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าส่ำเลานี่ล่ะ บ้านใกล้ๆกันหมู่เลานี่มักมาเล่นนำเลา แล้วก็ น้องนี่ด้วยความเพิ่นไปอยู่หั้น ผัวเพิ่นก็ยามหน้าหน้าร้อนหน้าหยังซี้เพิ่นก็เอาอั่นแบบแม่มาเอาแม่มาเที่ยวแหม ผู้หญิงไทยน้องเจ้าของเรื่องนี่ เฮ็ดเอาแม่มาเที่ยวบัดนี้ยามแม่มาน่ะแม่ก็สิเอาหลาน มานำ เป็นลูกของพี่ชาย ลูกของพี่ชายอีนางอันนี้มันอายุสิบเจ็ดปีเดะตอนนี้ ก็สิมันก็สิมานำยายตลอด อ่ามาคือแบบว่าให้มาเป็นเอ้อย่าย่าเป็นหมู่ย่ามาตลอดก็สิมามาแต่ว่าน้องคนนี้เคยมีลูกผู้หนึ่ง ได้กันกับผัวแล้วแบบว่า ปะกันแหม ได้ลูกนำกันคาโรงเรียนบัดนี้มันก็เลยเซา เซาเฮ็ดแบบว่าบ่ไปไสบัดนี้นี่ล่ะผู้ ผู้อั่นผู้อานี่ล่ะผู้ที่ได้ผัวฝรั่งก็เลยจ้าง ว่าให้มันมาอยู่เป็นหมู่ย่าซะ อาสิให้เงินมึงดอกแล้วให้ไปเรียนกศน มันก็เลยไป ก็อยู่เป็นหมู่ย่าเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำให้ย่ากินอยู่นำย่าอยู่นำปู่นำย่าว่าซั่นเถาะ ยามมาเมืองนอกนี่ก็มานำกันน้องนี่จบแค่มสามเดะตอนนี้น้องก็เรียนกศนอยู่ ก็มาจั่งซี้ตลอดบัดนี้พ่อใหญ่พ่อเอาบัดนี้มาเว้าว่าเรื่องหมู่พ่อใหญ่ฝรั่งนี่หมู่ผัวนี่เลาเป็นพ่อร้าง เอ๊ยพ่อหม้ายพ่อหม้ายพ่อหม้ายคือเมียตายเนาะภาษาอีสานเนาะเลาได้ลูกนำกันสองคนแต่ว่าเขาอยู่ต่างเมืองโดนโดนน่ะคริสต์มาสเขาสิมายามพ่อเขาเทื่อหนึ่งมาเยี่ยมมายามเขาก็สิพาลูกเต้าเขามาถ้าปกติคือเขาบ่มาเพราะว่าเขาอยู่ไกลแต่ว่าเขาก็จะมีโทรหาพ่อมั่งตามที่เพิ่นเว้าให้ฟังเดะแล้วเลาเป็นคนที่ว่ามักกินอาหารไทยเลาก็จะซื้อ บางเทื่อเลาซื้อวัตถุดิบแหมมาแล้วก็ให้ให้น้องนี่เฮ็ดให้กินยามเป็นวันเกิดวันหยังนี่คือแบบเลาบ่มีหมู่แล้วเลาเป็นหมู่ผัวแหมผัวก็สิมักเชิญเลามาเลาก็สิมีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้คือเลาเป็นคนมีน้ำใจแหมบัดนี้มาปีนี้ปีอายุเจ็ดสิบห้านี่เลยว่าอยากได้เมียอยากได้เมียไทยมักเมียไทยอยากได้คนไทยเขาคือสิดีคือเธอว่าซั้นบัดนี้เลยว่ามักไผว่าซั้นว่าเพิ่นอยากได้อั่นผู้หญิงอายุอายุอ่าประมาณเท่าใดเลาบอกว่าจั่งใดรู้บ่เลาบอกว่าฉันน่ะมักหลานเธอว่าซั้นเออมักหลานก็เลยเอ้ามักหลานจั่งใดมันเป็นเด็กน้อยอืมตอนนี้มันสิบเจ็ดสิบเจ็ดกว่านี่ว่าคือสิมามักมันจั่งซี้นะก็เลยแบบว่าแต่ว่าผู้ผัวนี่ผู้ผัวของฉันนี่ยายว่าซั้นก็เลยว่าเธออย่าฟ้าวไปปิดกั้นเขาสองคนเธอลองบอกหลานเธอแล้วลองให้เธอคุยกับเพื่อนฉันเบิ่งก่อนฉันก็ว่าเพื่อนฉันเป็นคนดีเธออย่าเพิ่งตัดสินว่าเพื่อนฉันนี่อายุหลายฉันบ่ได้คิดว่าเพื่อนฉันอายุหลายเดะเพราะว่าความรักฝรั่งว่าแหมมันไม่มีพรมแดนมันไม่มีมันไม่มีขอบเขตมันบ่มีอิหยังสิมากั้นได้เธอให้เขาสองคนคุยกันถ้าเขาบ่มักนี่เธอก็ปล่อยเขาเธอไปถามหลานเธอก่อนว่าซั้นเอาถามว่าหลานนี่เคยเห็นพ่อใหญ่นี่เห็นดู๋เพราะว่ามันมามาอั่นยามมาเยี่ยมจั่งซี้มาเทื่อละเกือบสามเดือนนี่มานำปู่นำย่าก็ถิ้มเรือนเลยแหมก็มาเลยแหมเพราะว่าลูกเต้านางนี่ทางผัวเขาเอาเพราะว่าพ่อแม่ผัวนี่เขาก็ไคอยู่นะเขาก็เอาเอาหลานเลี้ยงหลานคืออ่าเลี้ยงเลี้ยงลูกของน้องคนนี้เอาสมมุติว่าน้องเอเนาะหมู่เจ้าสิบ่งงเลี้ยงลูกของน้องเออืมนะน้องเอก็เลยบ่มีปัญหาแต่ว่าน้องเอก็ไปหาลูกได้ก็สิไปแต่ว่ามันความเด็กน้อยมันก็บ่ค่อยสนใจไปหาลูกหาเต้าดอกว่าซั้นเจ้าของนี่บัดนี้ก็เลยว่าเอาจั่งซั้นเจ้าของก็เลยถามพ่อกับแม่เดะบัดนี้ถามพ่อกับแม่พ่อกับแม่นี่ก็เลยไปปรึกษาพ่อกับแม่ ของน้องเอ ก็คืออ้ายเจ้าของเนี่ยไปถามอ้ายเจ้าของถามอ้ายถามพี่นางว่า เป็นจั่งใดฝรั่งมักว่าซั่น แต่ว่าฝรั่งกับฝรั่งเฒ่านี่ล่ะก็คือหมู่หมู่ผัวฉันนี่ล่ะว่าซั่นว่า อ้ายสิว่าจั่งใดว่าซั่น บัดนี้หมู่เจ้ารู้บ่เขาเจ้าว่าจั่งใด ให้มึงคุยเบิ่งโลดว่าซั่นว่าคันมันสิเอาก็ให้มันเอาตั่วว่าซั่นว่าให้มันไปอยู่พู้นล่ะคือแบบพ่อเขาก็ว่ารู้ว่าลูกเขาดื้อพ่อเขาก็รำคาญนะว่าเออมันอยู่เมืองนอกเมืองนาให้มันไปอยู่จั่งซั้นโลดเพราะว่าพ่อเขาก็ ยอมเออยอมกับลูกว่าลูกดื้อ แล้วทีนี้ ปรากฏว่าน้อง ผู้อานี่ก็เลยไปเว้ากับหลาน หลานก็เลยว่า เอ้า ก็ได้อาว่าซั่นคันลูกเพิ่นบ่ว่านี่หนูก็เอาเลยว่าซั่นป๊าด หญิงไทยใจกล้านางก็โสตายคือกันล่ะว่ะนางก็เอาอ่ะ บาดนี้ก็เอาลองว่าให้พาไป เทื่อหน้าบัดนี้ ก็เลยแบบว่ามาอีกหน้าร้อนเทื่อหน้านี่มา ก็เลยปล่อยให้ไปเที่ยวนำกันนี่ก็ไปไปนำกันเลยถามหลานว่ามักเขาบ่ว่าซั่นมักว่าซั่นว่ามัก มักบัดนี้ก็ให้ เฮ็ดจั่งใดล่ะซั่นมักบัดนี้ มันเป็นผู้เยาว์อยู่แหม บัดนี้มันสิบแปดเด้บัดนี้เอาว่า มันเป็นผู้เยาว์ มันสิบแปดปี เพิ่นเลยเว้าว่า เอาจั่งซี้ไป คือแบบว่า ถ้าอยู่นี่เขาก็บ่ได้สอบบ่ได้หยังหลายเนาะว่าลองให้มันไปอยู่นำกัน คือว่าเรือนเพิ่นบ่ไกลกันย่างไปหากันได้ขี่จักรยานหรือว่าย่างไปหากันได้ก็เลยว่าเอาอันนี้ความเพิ่นเนาะมันเรือนไผเรือนมันเนาะหมู่เจ้า พ่อแม่เขานี่ มันอยู่นี่แบบว่าเพิ่นก็เฮ็ดอันนี้เลยเดะแบบว่าผูกข้อต่อแขนคือว่าทุกคนบ่รู้เดะรู้แต่แบบว่า พ่อแม่น้องเอ ปู่ย่าพี่ชายเขารู้เขาผูกแขนเป็นนี่เลยเพราะว่า อีนางนี่มันก็เอาเพราะว่าเลาแต่งหมู่เจ้ารู้บ่แต่งเท่าใด แต่งแบบกันนี่ว่าคือว่าทันได้เฮ็ดทางตามกฎหมายแต่ว่าคือคันเราบ่กะโตกะตากเราก็เว้ากันแต่ครัวเราเอาหมู่เจ้าเข้าใจเอาโลดว่านี่กัน ว่ากันเพราะว่าเรือนมันก็เป็นเรือนแบบฟาร์มเรือนอยู่ไกลกันจั่งซี้เนาะก็เลยว่าเอา เว้ากันเลยว่าแต่งสินสอดกันล้านหนึ่งเขาบ่ต่อจักคำเลยเขาให้ไปเลยล้านหนึ่งให้อยู่นำกัน อืม บาดนี้ก็ว่าเออเอาอยู่สิบมันสิบแปดอยู่นำกัน ให้อยู่ อีนางนั่นก็โตสิเอาบ่เอาว่าซั้นซื้อแหวนเพชรซื้อทองให้มัน บัดนี้ พ่อใหญ่อั่น พ่อใหญ่ฝรั่งก็โอเคเอาก็เอาพ่อใหญ่พ่อใหญ่ฝรั่งบ่มีปัญหาแต่งกันอยู่นำกัน บัดนี้ล่ะแต่ว่าหลานเจ้าของนี่บัดนี้มาอยู่เมืองนอก มันก็ตามประสาล่ะก็มีผิดกันญ้องแญ้งญ้องแญ้งกันแหน่อือแต่ว่าก็อยู่นำกันได้ บัดนี้ ไปไปมามาบัดนี้ มาอยู่นี่เนาะ มาอยู่มาอยู่มาอยู่อั่น เพิ่นก็เฮ็ด ตอนแรกเพิ่นก็มามาวีเยี่ยมแล้วมาเฮ็ดแต่งเฮ็ดหยังกันแล้วอีนางนั่นกลับไปอือ มันสิบเก้ายี่สิบสิบแปดปีท่าอยู่หั้นบัดนี้พอมาเทื่อหน้าเพิ่นก็ไปเฮ็ดเอกสารเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มาสิเอาอันมาอยู่นี่ไปเอามาบัดนี้มาอยู่เทื่อนี้หมู่เจ้ารู้บ่เป็นหยังมีลูกเว้ยบัดนี้เออได้มามีลูกพอมีลูกแล้วพ่อใหญ่ฝรั่งก็ดีใจหลายว่าซั่นโอ้ยวาสนามันจากคนที่ว่าหลานข่อยบ่มีหยังยายแต่ว่าผู้ผู้เฒ่านี่เพิ่นก็เฒ่ามาเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกแล้วแต่ว่าลางเทื่อก็เป็นตาอยากหัวเดะว่าท้องออกมานี่หลานข่อยนี่คันออกลูกมานี่พ่อใหญ่น่ะคนเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเอาสิมาเลี้ยงลูกน้อยเอาหมู่เจ้าคิดเบิ่งว่าซั่นแต่ว่าซุมไทบ้านนี่ก็เว้าอยู่ว่าโอ้ยมันสิอยู่กันได้จักน้ำเพราะว่ามันเฒ่าแล้วนะเออแต่ว่านางก็คือหลานข่อยนี่ก็มันก็บ่สนใจเพราะว่ามันได้อยู่นี่บัดนี้มันได้ลูกกับเพิ่นน่ะเพิ่นก็เฮ็ดพินัยกรรมเลยเดะว่าซั่นเฮ็ดพินัยกรรมให้ว่าสิให้ยกนั่นยกนี่ให้แหมให้ว่ามาเอาอั่นเอาสมบัติแบ่งนั่นแบ่งนี่ให้นางจั่งซี้นะก็เลยว่ามากลายเป็นดีแหมอืมขนาดว่าเด็กน้อยเอาหมู่เจ้าเบิ่งคนสิบแปดปีสิบแปดปีห่างกันกับคนอายุเจ็ดสิบห้าเจ้าว่าจักปีเอาอืมแต่ว่าเขาก็อยู่นำกันเขาก็มักกันอยู่นำกันก็เลยว่าโอ้หลานข่อยเลยว่ารักความรักคือผัวข่อยว่าล่ะความรักมันบ่มีพรมแดนอีหลีส่ำใดมันก็มักกันได้ว่าแต่เขามักกันอย่าไปนั่นนำเขาเอาอันนี้ก็มาเว้าให้ฟังซื่อซื่อดอกแบบจั่งซี้ก็มีเนาะเอาจ้ะฝากคลิปข่อยแหน่เด้อคลิปนั้นที่ข่อยว่าน่ะจากเมียลูกอะเอ้ยจากเมียพ่อกลายเป็นเมียลูกอะเห็นบ่ไปเบิ่งว่ามันเป็นหยังคนจั่งไปเบิ่งหลายเด้อไปไปไปเบิ่งกดฝากคลิปนี้นะจ๊ะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ข่อยแหน่เด้อจ้ะฝากช่องแหน่เด้อจ้ะ